เกมมันมาใหม่
กล่าวสวัสดีนะจ๊ะพลพรรคนักลงทุนทุกท่านด้วยละกันนะครับวันนี้เกมมันมาใหม่จะไปเจอกับ เซ็กซี่บาคาร่า นะทำไมต้องเปิดหัวอย่างนี้มันเป็นสไตล์นะจ๊ะมาทุนของเราโคตรเยอะบอกเลยวันนี้
เริ่มการวางเดิมพัน ใกล้จะชนะแล้วค่ะ
นะ สองร้อยสิบเก้าบาทโอ้โห
อีกนิดนึง สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อะไรวะน่ะ โอ้โห เอ้ย <laughs> เข้ามาแล้วเจอของดีอย่างนี้บอกเลยอยากจะนั่งนานๆซะเหลือเกิน
Banker ห้าแต้ม Player เจ็ดแต้ม
นะ อืมมันทำให้ใจใจชุ่มชื้นกระปี้กระเป๋า
Player ชนะ
เอออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยมาน้องเขาเก็บให้เรียบร้อย กรุณาดูไพ่อย่าไปดูอย่างอื่นนี่เลยแล้วกันรีบไปเลยกับสีแดง banker นะจ๊ะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ลงไปหมดเนื้อหมดตัว โอ้ยเล่นไปก็ดูไปแล้วมันเพลิดเพลินตาจิตใจซะเหลือเกินชุ่มชื้นหัวใจ เออมันต้องอย่างนี้นะ ในการเสี่ยงดวงต้องมีอะไรสวยๆงามๆมาลุ้นไพ่
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ลุ้นก่อนเลย จะไม่ลุ้นก็ได้จะดูอย่างอื่นก็ได้อ่ะยังไงโอ้โห
Banker แปดแต้ม
เอาเรียบร้อยนะจ๊ะโอ้โห
Player สองแต้ม
สุดยอดใช่ไหมน้องจ๋าแม่
Banker ชนะ
บอกเลยแม่เห็นแล้วมันแบบอืม แม่ ดีนะไม่มีซาวเสียงมา เออไม่งั้นรู้เลยพี่พลเป็นคนยังไงอ่ะ ตาแรกบอกมา
เริ่มการวางเดิมพัน
ตาที่สองตามไป
มาชนะด้วยกันนะคะ
นะ เราจัดไปกับสีน้ำเงินมั่งละกันนะครับผมขอต้อนรับสู่ อ่าเกมวันมาใหม่นะเออมาทุกวันนั่นแหละนะติดตามมาด้วยละกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะบอกเลยบ้าบินหาแน่นอนนะครับผมมา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เปิดไพ่สิน้องหนูจ๋า อือหือมันชุ่มชื้นหัวใจเว้ยเฮ้ยอ่ะมายังไง บวบ โอ้
Banker หกแต้ม
เรียบร้อยนะครับแหมไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจบอกเลยว่า
Player แปดแต้ม Player ชนะ
สายนี้ สายนี้พี่เดินมาก่อนนะครับโอ้โห สุดยอด สองตาติด เออโฟกัสที่ไพ่แต่อย่าไปโฟกัสที
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
่ ไม่เอานะ มารอบที่สาม ตาที่สามของเรา เอ้ย อ่ะสี่ร้อยพอนะจ๊ะ ค่อยๆเล่นไปนะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยละกันใครที่กำลังหาเว็บตรงนะจ๊ะไม่โกงแล้วก็
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
add มาเลยแอดเกมมัน วี สาม นะครับอ่ะลุ้นไพ่ เปิดบัวของเราหน้าสิบของเขาหน้าเอ็ดของเราสี่ของเขา จั่วเต้มาเป็นหนึ่งแต้มของเราจั่วมาเป็นหกแต้ม แล้วของเขาก็จั่วมา
Banker หกแต้ม
เป็นหกแต้มไอเวน
Player หกแต้ม
อะไร
เสมอ
เฮ้ยไปโทษจั่วเต้มาก็ไม่ได้ไปจั่วห้าอีกเอ้ย ไม่เป็นไรเสมอเสมอถือว่าคืนทุนอ่ะนะถือว่าไม่แพ้ ก็ได้เท่าเดิม อ่ะตานี้
เริ่มการวางเดิมพัน
จัดไปเลยสีแดงแรงฤทธิ์นะจ๊ะอ่ะ
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
นะอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะได้รายได้ดีๆกับเว็บที่ตรงนะ add มาเลยแอดเกมมัน วี สาม นะครับผมบอกเลยว่าดีจริงๆนะ มา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ลุ้นไพ่ อือหือไง แม่ เห็นแล้วมันโอ้โหอ่าลุ้นไพ่ก็ละกันละกันละกัน โอ้โห
Banker แปดแต้ม
เรียบร้อยหกสองแปดแต้มนะจ๊ะ
Player เจ็ดแต้ม Banker ชนะ
บวกมาอีกหนึ่งไม้ธรรมดาธรรมดา อ่า สุดยอดไปเลยนะครับวันนี้แหมแต่ก็เล่นหลายตาหน่อยนะบวกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่เป็นไร
เริ่มการวางเดิมพัน
นะเราค่อยๆปั้นเงิน
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
นะเอออย่าไปใจร้อนกับมันนะครับในการเล่นบาคาร่า อ่ะ ไป เออนี่เลยแล้วกันนะ จัดไปธรรมดาเบเบตัดเศษไปเลย ไม่ชอบเห็นเศษ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เกินหนึ่งร้อยบาทอ่า มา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  รุนโดรุนโดถ้าตานี้ได้ก็น่าจะพอแล้วล่ะอ่ะ เขาสองเราสามเขา เขาจั่วแปดมาเป็นบอร์ดแล้วเขาก็จั่ว สี่มาเป็นสี่แต้มโอ้โห
Banker แปดแต้ม Player สี่แต้ม Banker ชนะ
แปดหลังมา เรียบร้อยนะครับแม่ ขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตามชมด้วยละกันนะจ๊ะอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆละกันนะครับผมฝากไว้ด้วย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้พี่พลและเกมมันมาใหม่ด้วยนะจ๊ะ หากสนใจอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมัน วี สาม นะจ๊ะ